ด่วนด่วนที่สุดครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีข่าวที่ทุกสายตาต้องจับจ้อง เพราะนี่คือการเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนแนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาที ทหารกัมพูชาจำนวน สี่ นาย เดินตรงเข้ามาที่แนวรั้วลวดหนาม บริเวณภูผี ตรงข้ามฐานป่ามัน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทราลักษณ์ จากนั้นคุณผู้ชมครับ พวกเขายกปืนเล็กยาวขึ้น และทันที ปั้ง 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 กระสุนสามนัดถูกยิงออกมา เชื่อกันว่านี่คือการยิงเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทย ว่าเราจะตอบโต้หรือไม่ แต่ทหารไทยของเรานิ่งสงบ สุขุม ไม่ตอบโต้กลับแม้แต่นัดเดียว ผลคือไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียใดๆ แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ชัดเจนครับ นี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ไทยกัมพูชาเคยลงนามไว้ ทั้งในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือ อาร์ บี ซี ถามจริงๆครับผู้ชม นี่หรือคือความจริงใจ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราตรวจพบโดรนกัมพูชาหนึ่งลำ บินอยู่ในพื้นที่ซัมแต่ ทำให้ตอนนี้บรรยากาศริมชายแดนเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังเข้ม เฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝ่ายไทยเอง กองทัพภาคที่สองยืนยันว่า ได้จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจทุกแห่ง เตรียมพร้อมตอบโต้ หากสถานการณ์บานปลายเป็นความรุนแรง และที่สำคัญ ทหารขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน อย่าหลงเชื่อข่าวลือ ข่าวปลอม หรือข้อมูลบิดเบือนที่อาจถูกปล่อยออกมา เพราะทุกวันนี้สิ่งบอกเหตุมีมากขึ้นเรื่อยๆ อาจนำไปสู่ความไม่สงบได้จริงๆ คุณผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่แค่เสียงปืนสามนัด แต่มันคือคำถามใหญ่ต่อความมั่นคงของชาติ และต่ออนาคตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรทำอย่างไรต่อไป ใจเย็น อดทน เพื่อหลีกเลี่ยงความสูญเสีย หรือถึงเวลาต้องใช้มาตรการเด็ดขาด ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสุดระทึก ผมจะตามมารายงานสดๆ ถึงหน้าจอให้คุณก่อนใครแน่นอน